ถึงยากจนไม่มองคนเยียมเบียดแม่นางแค่รังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจคุณ ทรัพย์สินไม่มีสะสม อยู่ในสังคมด้วยความสุขี ปริญญาฉันไม่เคยมี ความรู้พอมีพออ่านออกเขียนได้ ไปทำงานรับจ้างก็ทำกิน ฉันทำทุกสิ่งยกเว้นประกบเจ้านาย วัดกันก็วัดกันที่น้ำลาย ลาก่อนเจ้านาย ฉันไม่ใช่ควายต้นตอน ไม่เคยใฝ่ฝันเป็นโตเป็นใหญ่ ไม่มีปัจจัยสี่ประการ แต่สัตว์เลื้อยคลานสองข้างถนน ฉันไม่ คนแต่น้ำใจยิ่งใหญ่ ถึงยากจนไม่มองคนเยียมเบียดไม่รังแกรังเกียจคิดเบียดเบียนใจใคร มีจนวัดใจคนไม่ได้จนแต่รวยน้ำใจ ผู้ยิ่งใหญ่แห่งความจน